สวัสดีครับ คลิปนี้ผมมาชี้เป้ารถสวยๆให้ท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกชมกันแล้วนะครับ คันนี้เป็น NISAN SUNNY NEO ปี 2003 นะครับ กับราคาไม่แพงนะครับ 77,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ คุ้มค่าเกินราคานะครับ ตัวรถสภาพดีมากครับ ราคานี้ก็ยังต่อรองกับเจ้าของได้ด้วย ภาษีก็ไม่ขาดเล่มเอกสารชุดโอนมีให้ครบๆรถใช้น้ำมัน 91-95 E20 ได้ครับ เป็นน้ำมันล้วนๆนะครับ ไม่แก๊ส เครื่องดีมากๆครับ แม็กขอบ 17 เครื่องเสียงมีนะครับ มีเครื่องเสียงอย่างดี มี Airbag ABS ให้ด้วยครับ ดิสเบรกหน้านะครับ กุญแจรีโมท ประตูเซ็นทรันล๊อก ภายในสวยงามสะอาด เป็นเบาะหนังเดิมๆครับ ไม่มีขาดไม่มีแตกนะครับ เบาะครับ สีสันเงางามรอบคันนะครับ สีเต็ม เครื่อง QG 1800 cc ครับ สมบูรณ์ เดินเรียบไม่สั่น น้ำไม่ดัน ควันไม่ไหลครับ ความร้อนปกติ เกียร์ออโต้ เปลี่ยนครบ ไม่มีกระตุก เข้านิ่มครบทุกเกียร์นะครับ ช่วงล่างดี เลี้ยวซ้ายสุดขวาสุดไม่ดังครับ แอร์เย็นครับ ตัดต่อปกติ กระจกไฟฟ้าทั้ง 4 บานขึ้นลงครบๆ พวงมาลัยมี AIR BAG ABS นะครับ เบาะเดิมโรงงานสภาพยังสวยครับ อ่างยางอะไหล่แม่แรงมีครบนะครับ ภายในสวยสะอาดสไตล์ VIP เลยทีเดียวครับ เป็นเบาะหนังตัดกับแผงสวิตช์สีครีมนะครับ มีเครื่องเล่นเสียงด้วยครับ เอารีวิวดูกันเรื่อยๆนะครับ เกียร์ออโต้ครับ โทนสีครีมสวยหรูสไตล์ VIP เลยทีเดียว หน้าต่างไฟฟ้าทั้ง 4 บาน กระจกมองข้างก็ปรับไฟฟ้านะครับ แถมชุดเครื่องเล่นเสียงมาด้วยครับ คุ้มๆครับ ราคานี้ไม่แพงครับ 77,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ ต่อรองกับเจ้าของได้นะครับ ตามนี้เลยนะครับ ภายในสวยงามสะอาดตาท่านใดสนใจก็ติดต่อเจ้าของตามเบอร์โทรในคลิปนี้เลยนะครับ หรือถ้าฟังรายละเอียดไม่ทันกดรายละเอียดที่ใต้คลิปได้นะครับ ใส่รายละเอียดไว้ให้แล้วเช่นกันครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ